เดือนนี้เดือนธันวาแล้วใช่หรือเปล่าวะพี่เอก
ใช่แล้ววันนี้ก็วันแรกแล้วนี่นา
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนี่นะต้องหาเงินซื้อของขวัญซะหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
นี่ไงเปิดร้านขายน้ำมะนาว
เรามาเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่ฝน
เปิดตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วอ่ะนี่ไงลูกค้าคนแรกมาซื้อแล้ว
ขอซื้อน้ำมะนาวหน่อยนะครับ
โอ้โหลูกค้าคนแรกของเราขอซื้อน้ำมะนาว2 แก้วแน่
เราจะปั่นยังไงมีเครื่องเดียว
เดี๋ยวพี่ฝนปั่นเองนี่ไงเราจะต้องกดคลิกนี่ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมะนาวไปเสิร์ฟ
เอา2แก้วครับไม่ใช่แก้วเดียว
สักครู่นะคะฮึบเฉิบได้แล้วอ่ะ
โอ้อยากกินจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเงินก้อนแรกของเรามาแล้ว8 บาท
8 บาทเหรอ
โอ้โหนี่เราขายน้ำมะนาวอย่างถูกเลยนะเนี่ยเลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาน้ำมะนาวสดๆมาแล้วค่ะ
เอาน้ำมะนาว2แก้วครับ
น้ำมะนาว2 แก้วได้เลยค่ะพี่เอกรับลูกค้าหน่อยสิ
นี่ไงกำลังเรียกลูกค้าอยู่ข้างหน้านี่ไง
เรียกลูกค้าดังๆหน่อยเลขเข้ามาเลขเข้ามาน่ะ
ลากเข้าเมลากเข้าเมครับ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> เลขเข้ามาต่างหากนี่ไง
อ้าวก็ เรียกเข้ามาก็เรียกเข้ามา
ได้แล้วอ่ะได้มาอีก8 บาทแล้วอ่ะถ้าเราเปิดขายไปเรื่อยๆรับรองรวยเละแน่นอน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ลูกค้าคะเชิญเข้ามาได้เลยค่ะน้ำมะนาวสดๆหวานๆอร่อยอร่อย
คือผมเจ็บคอมากเลยขอน้ำมะนาวแก้วหนึ่ง
โอ้โหขอน้ำมะนาวแก้วหนึ่งนะคะได้เลยค่ะพี่เอกทำไมช่วยพี่ฝนขายไม่ได้อ่ะ
อ้าวก็พี่ฝนไม่ได้ให้พี่เอกเข้าไปทำของข้างในอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ เราจะต้องทำยังไงก่อนนะต้องเปิดรับเหรอ
โอ้ เราเปิดตรงไหนพี่เอกก็ไม่รู้เนี่ยนี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรนี่กล่องอะไรอ่ะ
กดดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คือแผนที่นี่นาธุรกิจของเราในตอนนี้เราขายน้ำมะนาวดูเหมือนว่าธุรกิจต่อไปของเราจะเป็นขายไส้กรอกนะ
เฮ้ยพี่ฝน
อะไรเหรอ
ตกใจนึกว่าปลาหมึกเข้าร้าน
คุณปลาหมึกต้องการน้ำมะนาว1ที่เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบไปทำก่อน
โอ้ปลาหมึกกินน้ำมะนาวเหรอเนี่ย
นี่ไงโอ้ยสุดยอดไปเลยนี่เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟก่อนก็แล้วกันว้าวน้ำมะนาวแสนอร่อยของเราขายดิบขายดีนี่ปุ่มอะไรเนี่ย
นี่ไงร่วมมือ
เราสามารถเปิดให้เพื่อนของเราเข้ามาช่วยขายได้งั้นเหรอ
นี่ไงพี่เอกสามารถกดได้แล้ว
กดอะไรได้มั่งอะ
นี่ไงรับลูกค้าได้4อันแน่
รับลูกค้าได้แล้วก็ทำน้ำมะนาวได้เปล่าอะ
นี่ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้
โอ้โหย
สบายแล้ว
อย่างนี้ก็รวยเละกันแน่นอนเลยนะเนี่ยรีบช่วยกันดีกว่าเราจะได้เอาเงินของเราไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสอ่ะ ขายดิบขายดีโอ้โห ขายดีจน level up แล้วอะ
Level up แล้วมันได้อะไรอะพี่ฝน
level up เราน่าจะทำอะไรบางอย่างน่าจะอัปเกรดสิ่งของที่อยู่ภายในร้านได้อะนะ
เฮ้ยมีคนมาซื้ออีกแล้วอะ
แลกเข้ามาค่ะแลกเข้ามาโอ้โหลูกค้าของเราวันนี้อุดหนุนเยอะมากๆเลยนะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่ไงมันมีที่ให้เราสามารถอัปเดตอะไรบางอย่างโอ้อันนี้เป็นชุดของพ่อครัวงั้นเหรอ
ฮะมีพ่อครัวด้วยเหรอ
ใช่แถมมีอุ๊ยเป็นของขวัญอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
ของขวัญอะไร
เป็นของขวัญวันคริสต์มาสหรือเปล่านี่ไงเปิดกล่องเลยก็แล้วกันกุ๊กกิ๊ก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 
หืม ได้อะไรมาพี่ฝน
ได้อัญมณีมา
โห
เดี๋ยวนะเราจะต้องขายต่ออีกเพื่อเอาของขวัญเหล่านี้อัญมณีแล้วก็เงินสดเหล่านี้เนี่ยนะไปอัปเดตอย่างอื่นนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยลูกค้าหายไปหมดเลย
เดี๋ยวก่อนเราสามารถรับลูกค้าได้เพิ่มอีกนะเนี่ย
หมายความว่ารับได้อีก2คนอย่างเงี้ยเหรอ
ก็น่าจะใช่อะนะโอ้ลูกค้ามาอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปทำน้ำมะนาวต่อก่อนนี่ฮึบเฉิบนั่นไงจริงๆด้วยเมื่อกี้เราสามารถรับลูกค้าได้เพิ่มมาจากใบออเดอร์เมื่อกี้นี้แถมตอนนี้เราสามารถ up level ของเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องปั่นน้ำมะนาวให้มีความเร็วเพิ่มเติมได้อีกนะเนี่ย
งั้นเราก็ปั่นได้เร็วขึ้นนะดิ
ใช่แล้วตอนนี้เราเลเวล4แล้วอะเครื่องปั่นน้ำมะนาวอะ
เฮ้ยมีใครเข้ามาด้วยพี่ฝน
โอ้โหคุณลูกค้าเพิ่มเติมเต็มไปหมดเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลูกค้าผมสีชมพูคนนี้น่ารักเชียวมาเลย
โอ้ขอสั่งน้ำมะนาว1ขวด1แก้ว
ฉันขอน้ำมะนาวด้วยนะคะขอน้ำมะนาวแบบที่ว่าเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ
แย่แล้วทำไม่ทันแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราทำไม่ทันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มนี่เข้ามาเลยผู้ช่วย
ฮะเพิ่มผู้ช่วยได้ด้วยเหรอ
ได้นี่ไงเพราะว่าตอนนี้เงินของเราค่อนข้างเยอะแล้วเพิ่มผู้ช่วยแล้วเพิ่มอันนี้ต่อเครื่องปั่นน้ำนี่เพิ่มเข้ามาเลยฮึบฉืบตังยังเหลือ
เอาซื้อให้หมดเลย
ซื้อให้หมดเลยนะฮึบฉืบนี่โอ้โหตอนนี้แสดงว่าเรามีผู้ช่วยแถมเครื่องปั่นน้ำมะนาวของเราเพิ่มมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะเนี่ย
เยี่ยมไปเลยพี่ฝนเฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อของแล้วอ่ะ
โอ้มาทางนี้เลยครับเร่เข้ามาเร่เข้ามา
เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามานี่ไงเราสามารถรับออเดอร์ได้เยอะขึ้นลูกค้าของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้นี่เอ
อย่างนี้ก็ได้ตังค์เพียบเลยดีเนี่ย
ง ใช่แล้ววันนี้เราจะต้องร่ำรวยร่ำรวย
โอ้สบายแล้วงี้พี่เอกก็ไม่ต้องปั่นแล้วดิ
ไม่ต้องปั่นอะไรเดี๋ยวขอเพิ่มโต๊ะก่อน
อ่ะยังจะเพิ่มโต๊ะอีกเหรอ
นี่ไงเพิ่มโต๊ะได้อีกโอ้โหจริงๆด้วยอ่ะพอเราเพิ่มกิจการตังของเราก็ได้เพิ่มขึ้นนี่ไง
โอ้ดีจังเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยอ่ะลูกค้ามาแล้วพี่เอกตอนนี้เราจะต้องไปปั่นน้ำมะนาวของเรามาขายก่อน
โอ้พี่ฝนรู้สึกลูกค้าจะมาทั่วทุกสารทิศเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วแบบนี้เราจะต้องรีบขายของเพื่อเอาเงินไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสนะ
แล้วเราจะทำกันทันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ลูกค้าเยอะชะมัดเลยอ่ะ มาเร็วเข้าตอนนี้ลูกค้าล้นร้านแล้วอ่ะพนักงานของเราก็ปั่นน้ำมะนาวไม่ทันแล้วเนี่ย
นี่รับออเดอร์ก็ไม่ทันแล้วพี่ฝน
โอ้โหเลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาน้ำมะนาวสดๆคั้นจากต้นตรงเนี้ยค่ะเด็ดมาเมื่อกี้นี่เอง
โอ้ใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเฮ้ยมีเพื่อนเราด้วยอะเนี่ย
ไหนอ่ะ
บางคนเป็นเพื่อนเราอะดูดีๆดี
บางคนเป็นเพื่อนเราเหรอโอ้อย่างนี้ก็ดีเลยลูกค้าเรามาอุดหนุนหลายคนเราจะได้ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ไม่ทันแล้วพี่ฝนเร็วๆครับ
นี่ไงกำลังรีบปั่นอยู่โอ้ลูกค้าสั่งหลายออเดอร์แล้วขอน้ำมะนาวกลับบ้าน10 ทีค่ะ
น้ำมะนาว30ที่ครับ
โอ้โหทำไมสั่งกันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก่อนพี่เอกพี่ฝนทำงานไม่ทันแล้วอ่ะ
พี่เอกก็ทำไม่ทันเครื่องปั่นมีแค่2อันเอง
เครื่องปั่นมี2 อันนะสิเพราะว่าตอนนี้เงินของเรายังไม่พอเดี๋ยวจะต้องเอาไปเปิดกิจการอื่นต่อนะสิ
ฮะพี่ฝนจะเปิดกิจการอะไรเพิ่มอีกอะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกดเพิ่มแป๊บหนึ่งตอนนี้เราจะต้องขายให้ได้เยอะๆต้องผ่านเลเวล4ไปก่อนนะทุกคน
ผ่านเลเวล4ด้วย
ใช่ผ่านเลเวลวันนี้ไปก่อนฮึบชึบชึบชึบขายของค่ะขายของ
น้ำผลไม้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะแต่ว่าร้านเราขายแต่น้ำมะนาวอย่างเดียวนะคะ
ไม่เป็นไรนะมะนาวน้ำมะนาว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ซานต้าหรือเปล่า
ผมไม่ใช่ผมแค่มางานวันคริสต์มาสอีฟ
อ๋อมางานวันคริสต์มาสอีฟพี่ฝนรู้แล้วคนนี้จะต้องเป็นซานต้าปลอมตัวมาแน่นอน
ฮะใช่เหรอ
นี่ไงซานต้าจริงๆด้วย
<laughs>
โอ้ได้เจอซานต้าตัวจริงดีใจชะมัดเลยขอของขวัญราคาพิเศษหน่อยนะคะ
ฮะซานต้ามาซื้อน้ำมะนาวร้านเราเนี่ยนะ
ใช่แล้วโอ้ดีใจชะมัดเลยอ่ะเดี๋ยวมีพละกำลังในการขายของหน่อยต้องขายได้เยอะๆ
โอ้ลูกค้ามาไม่หยุดเลยอ่ะพี่ฝน
โอ้ลูกค้ารายใหม่ๆมองหน้าแล้วไม่รู้จักเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วโอ้นักธุรกิจมาเพียบเลย
โอ้โหคนนี้เขามาซื้อร้านเราบ่อยมากเลยอ่ะแสดงว่าบริษัทของเขาเนี่ยนะจะต้องอยู่ใกล้ๆกับร้านขายน้ำมะนาวของเราแน่นอน
น่าจะใช่นะเขามากันเป็นทีมด้วยอ่ะ
น้ำมะนาวหน่อยครับผมขอซื้อน้ำมะนาวหน่อยครับผมยังไม่ได้สักแก้วเลยนะครับ
ขอซื้อน้ำมะนาวหน่อยครับ
ได้เลยค่ะรับไปเลยนะคะน้ำมะนาวสดๆจากไร่ของเราเองค่ะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ
อะไรแวบๆเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ลูกค้าเขาวาร์ปตัวมาไม่ใช่เหรอ
เขาวาร์ปได้ด้วยเหรอ
เขาวาร์ปมาจากตรงไหนไม่รู้วาร์ปมาถึงที่ร้านเราเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงวาร์ปมาเนี่ย
เห็นไหมเขาวาร์ปมาจริงๆด้วย
เฮ้ยมาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเร็วดี
อย่างนี้ขอยืมใช้มั่งได้เปล่ากดวาร์ปมาแล้วถึงเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนนี่มากันไม่หยุดเลยโอ้โหมาทิ้ง
มีอะไรเหรอ
4-5 คนเลยเนี่ย
โอ้โหมีคู่แฝดมาด้วยอ่ะ
เฮ้ยน้ำมะนาวครับผม
น้ำมะนาวนะคะเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะจัดการให้นี่เลยโอ้ขายดิบขายดีมากเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ
โอ้โหทำไมมากันเยอะขนาดนี้นั่นใครมาน่ะ
โอ้โหใส่ชุดทองมาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่เพื่อนเราเนี่ย
เดี๋ยวต้องรีบขายก่อนเฮ้ยเริ่มขายไม่ทันแล้ว
โอ้
พนักงานของเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
พี่ฝนปลาหมึกไหมก็ปลาหมึก
โอ้แสดงว่าน้ำมะนาวของเราจะต้องอร่อยสดชื่นแน่นอน
อร่อยดังไกลไปถึงทะเล
นี่ไงน้ำมะนาวมาแล้วค่ะ
โอ้น้ำมะนาวหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะรับลูกค้าแล้วก็เอาน้ำมะนาวมาเสิร์ฟให้เขาหน่อยเร็วเข้า
นี่ก็จนวิ่งจนหัวจะทิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> วิ่งจนขาจะล้มอยู่แล้วเนี่ย
โหดูดิคนมากันเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ฮึบ ใช่แล้วคนมาเยอะมากๆเลยขายดิบขายดีมากๆเลยเดี๋ยวทำต่อนั่นไงเขาวาร์ปมาจริงๆด้วย
เออเขามาแบบไม่คิดว่าจะพักกันบ้างเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเริ่มเหนื่อยมากแล้วอ่ะ
โอ้พี่เอกไม่ไหวแล้วเวียนหัวแต่ลูกค้ามาเยอะอย่างนี้เราต้องไม่ให้เสียน้ำใจ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนขอยืนคอยตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
อ้าวแล้วไม่ออกมาช่วยกันล่ะ
เออมันเหนื่อยอ่ะ
โถเอ้ยเฮ้ยพี่ฝนนั่นอะไรอ่ะ
อะไรหรอ
มีซาตานมาซื้อ
อะไรนะ
มีซาตานมาซื้อด้วย
มีซาตานมาซื้อด้วยเหรอ
เออดูดิมีปีกด้วยนะมีปีก
เห็นแล้วแต่ตอนนี้พี่ฝนจะขอนี่เลยนี่ที่ยืนอยู่เฉยๆเพราะว่าเราสามารถอัพเป็นเลเวล4ได้แล้ว
ฮะ up level 4ได้แล้วเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็ตอนนี้เรามีของขวัญคริสต์มาสจากซานต้ามาให้เราเป็นอัญมณีโอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่มีถุงของขวัญมาอีก
นี่ถุงก๊อบแก๊บอะไรเนี่ย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่ได้อัญมณีมาอีกอ่ะ
เฮ้ยเราได้ของอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วนี่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กโอ้โหได้เยอะชะมัดเลยนะเนี่ย
เอาไว้ทำอะไรอัญมณีเนี่ย
น่าจะเอาไปเปิดของขวัญอย่างอื่นได้นะ
โหลูกค้าเหรอนะโอ้โห
โอ้ลูกค้าเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตอนนี้เรามีเงินเยอะแล้วอ่ะ โอ้แต่ว่าร้านฮอทดอกของเราโอ้โหใจสลาย
อะไร
เขาบอกว่าต้องได้ถึงเลเวล12ก่อนถึงจะเปิดร้านฮอทดอกได้อะสิ
แล้วตอนนี้อ่ะ
4
4 12อีก8เอง
โอ้มันเหนื่อยมากเลยทุกคนการเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็มีความสุขดีเพราะว่าเราได้เงินเยอะนะ
โอ้อย่างนี้เราก็ไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสได้แล้วดิ
ใช่แล้วพอมีตังไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสไปแจกเพื่อนๆแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เห็นใครแวบๆอยู่ข้างหลัง
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะใครอ่ะ
ใครเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนั่นลุงผอ.นี่นะ
จริงอ่ะ
นี่ไงเนี่ยคุณลุงผอ.เขามาซื้อของเห็นเปล่าเนี่ยมีหนวดด้วย
น้ำมะนาว2แก้ว
ได้เลยค่ะคุณลุงผอ.แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นลูกค้าคนไหนอ่ะแวบๆหายไปไหนแล้วอ่ะ
คนไหนพี่ฝน
เมื่อกี้เห็นเพื่อนเราหายไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ใครเพื่อนเรามาซื้อของอีกแล้วเหรอ
สีม่วงๆเมื่อกี้หายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
มีแต่สีชมพูสีม่วงที่ไหนกัน
มีดิเมื่อกี้อยู่ไหนก็ไม่รู้แวบๆอ่ะ
เออเหรอใช่เหรอ
ขอซื้อน้ำมะนาว15 แก้วอะครับ
ทำไมช้าจังเลยอ่ะฉันรอนานแล้วนะ
เอาใจเย็นนะคะคุณลูกค้าเอาเร็วพนักงานของเราก็รีบปั่นน้ำมะนาวแล้วตอนนี้อะนะขายของขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยพวกเราอ๋อนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง นี่ไงลูกค้าเรามาแล้วนั่นไงเห็นยัง
คนนี้คุ้นๆจับกลนะเนี่ย
เห็นไหมเพื่อนเราก็มาเนี่ยเห็นเปล่า
อ้าวพี่ฟ้าเอาน้ำมะนาวด้วยเหรอ
เอาตกลงพี่ฟ้าหรือพี่ม่วง
พี่ฟ้าแต่ว่าเขาใส่ชุดสีม่วง
เห็นไหมเพื่อนเราก็มาซื้อเหมือนกันโอ้โหขายดิบขายดีเดี๋ยวคราวหน้ามาขายฮอทดอกต่อดีกว่า
โอ้ขายฮอทดอกเนี่ยนะ